หลังที่สามเกาบุมีปลาหน่อยเอาไปกินเมิดเนื่อเบ้ยตัวนี้มีบ่โอ้ดิปลาเข็งปลาเข็งมันอีกแล้วมันอีกแล้วพี่น้องมันอีกแล้วปลาเข็งตัวที่สอง